สวัสดีจ้าพี่น้องก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้พาพี่น้องมากินอยู่กลางเดิ่นนะคะ <laughs> บ่มีฮ่มพี่น้องส่งแดดบดฟ้าครึมๆนะคะพาพี่พาน้องมากินตำสองกรุบพี่น้องค่ะสะไบนางแล้วก็หนวดปลาหมึกนะคะ กรุบกรุบ สำหรับมื้อนี้นะคะมีโปรดีๆมาฝากพี่ต่อน้องนะคะ โปรตอบแทนลูกค้าที่อยู่ด้วยกันมาครบ1ปีด้วยพี่น้องคะจะส่งฟรีนะคะ ครีมสลายฝ้าหน้ากระจ่างใสมื้อนี้เขาจัดโปรส่งฟรีด้วยพี่น้องผู้ใดสนใจทักเข้าไปสอบถามแอดมินเบิ่งได้ทางเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวเด้อพี่น้องค่ะจัดโปรส่งฟรีโดนๆจะมีเทียนึงเด้อพี่น้องอย่าพลาดนะคะ ตั้งแต่ขายมานี่บ่ทันจัดจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยจัดโปรส่งฟรีให้ลูกค้านะคะ ตอบแทนลูกค้าที่บ่ถิ่มกันไปไสพี่น้องค่ะ น้ำอยู่ไสล่ะบ่ สะไบนาง จวดจัดขนาด กรอบดีเป็นไง แซ่บ มาแล้วพี่น้องค่ะ กรุบกรุบแห้ง อร่อย บรรยากาศครึ้มๆแบบนี้ก็ จัดจั่งซี้ล่ะพี่น้องจั่งส่วง บักนาว ตอนยาวเป็นจั่งใด ครับ อืม อืม จะจัดเอาพี่น้อง โอ้ยแซ่บนัว สำหรับพี่น้องท่านใดนะคะ ที่สนใจครีมสลายฝ้าหน้ากระจ่างใสนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อดีเด้อพี่น้องคะ โดนๆจะจัดโปรส่งฟรีนะคะ อย่าให้พลาดพี่น้องท่านใดที่สนใจ หรือว่าส่องมาโดนมาท่านใดอยากกล้าลองกล้าใส่ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเมืองก่อนได้นะคะ วันนี้โปรส่งฟรีนะคะ พี่น้องคะสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามทางเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ สิได้ขอตัวลาพี่และน้องไปแล้วค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องออเดอร์ของเราปังมากนะคะ พี่น้องคะนี่แหละค่ะ ใบปิ้นแปะหน้ากล่องนะคะ พี่น้องต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับพี่น้องที่อยากหายเป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ อยากหน้ากระจ่างใสนะคะนี่แหละค่ะสนใจกระทักเข้ามาสอบถามดีว่าดีเบิ้งจากออเดอร์เดี๋ยวพี่น้องขาปังมากนะคะ ยิ่งใช้ยิ่งขาวยิ่งใช้ยิ่งใสนะคะ ฝ้ากระจางลงเนอะพี่น้องผู้ใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาสั่งซื้อหรือว่าสอบถามทางเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวได้เลยค่ะ